สวัสดีครับ พี่น้องชาวว่าวทุกท่าน วันนี้มาพบกันกับช่องอ.รุทว่าวก้านลานจังหวัดชัยภูมิเฮาเนาะครับ วันนี้ก็จะมาลองว่าวให้ลูกค้านะครับว่าวตัวใหม่ จุฬาภาคกลางครับ โครงไม้ก้านลานนะครับจุฬาภาคกลางประยุกต์ส่วนสี่บวกนะครับ ประยุกต์ก็คือเรา เราทำสัดส่วนใหม่นะครับ ความยาวปีก กับไม้อกเนี่ย จะยาวเท่ากันเลยครับ สำหรับ จุฬาภาคกลางส่วนสี่บวกนะครับ ประยุกต์ก็คือเราใส่ลายไม้ลงไปนะครับ หัวก็จะเป็น หัวขุนนะครับ หัวขุนบวกดอกบัวนะครับ ไล่มาก็จะเป็น นมอูฐนะครับนมอูฐ นมอูฐจะเป็นนมในตัวแบบนี้นะครับ นมติดปีกเลยครับเป็นเนื้อเดียวกันกับปีกว่าวครับนี่ครับ นี่ครับนี่ทำประยุกต์ขึ้นมานะครับไม้ลานครับ ตรง ขากบมัดสุ่มขากบก็จะเป็น แบบพนมมือนะครับพนมมือครับ พนมมือครับ แล้วก็ปลายเข็มไม้อกก็จะเป็น นี่ครับ เป็นคล้ายๆผู้ดอกบัวสวยๆนะครับตรงนี้นะครับ เป็นไม้ลานสวยๆนะครับ นี้ลูกค้าสั่งนะครับ ช่างจะทำตาม ออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งอย่างเดียวนะครับไม่มีสต็อกนะครับ ว่าว่าช่างก็มีราคาอยู่นิดๆนะครับ นี่ก็แบบแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งมาแบบไหนนะครับให้จินตนาการ ไปกับช่างนะครับมันก็จะออกมาตามที่ลูกค้าต้องการด้วยนะครับ ความว่าว จะเป็นด้านหน้าด้านหน้าก็จะติดดอกจันนะครับดอกจันการมัดซุงก็จะเป็นแบบภาคกลางหมดเลยนะครับ มัดสายซุงนะครับ อ่าจุฬาภาคกลางกับว่าภาคกลางแน่เนาะครับ <laughs> บอกเล่าอะไรกับว่าคือนะครับ นี่ก็แม่ใส่เสือของลูกศิษย์ครับบ่าวเจ๋งคนอุบลครับลูกศิษย์ ลูกศิษย์คนเดียวนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปลองเลยครับลมกำลังดีเลยครับ ตัวนี้ช่างก็จะทำให้มีเสียงอูดด้วยนะครับคือ ฟุกนะครับคือไม่ได้ตั้งใจว่าต้อง ไม่ได้ตั้งใจว่าให้มีเสียงอูดหรอกครับผมก็เฮ็ด ตามปกติแต่ว่ามีมีขึ้นมาเอง เพราะว่าผ่าเทศให้มีเสียงอูดได้คือกระดาษนะครับมันที่ยากนะครับ นี่ก็เลยโชคดีไปครับ บังคับได้ปกตินะครับ ลองบังคับเบิ้งครับ เอามาขวามือเฮาครับ ได้ปกตินะครับ ครับ ครับได้ปกติครับ ตัวปกติครับ กลับมา ซ้ายมือ ดูหัวว่าวก่อนครับ ปล่อยมาเลย ได้ปกตินะครับ ครับได้ปกตินะครับผม ส่วนสี่บวกประยุกต์ก้านลานนะครับ คือติดผ้าล่มนะครับ ลมบนไม่ค่อยแรงครับ เสียงขูดก็ดังอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ว่ามันบ่ดัง ชัดคือ เป็นกระดาษนะครับอันนี้ผ้าล่มครับ ขึ้นอยู่ประมาณ ร้อยเมตรนี่แหละครับ สายสุดตัว สวยงามครับผม นี่แบบประยุกต์นะครับเป็นสูตรของช่างกำหนดมาเองนะครับ ปีกจะยาวเท่ากับไม้อกเลยนะครับ ถ้าเป็นสูตรภาคกลางจริงเขาจะเผื่อไม้อกให้ยาวครับจะยาวกว่าปีกครับ ก็ประยุกต์มาให้มันง่ายๆนะครับบางคนก็ถามว่า ขอสัดส่วนแน่ขอสูตรแน่นะครับมันนี่ก็ง่ายๆแล้วครับจุฬาภาคกลางต้นซีบวกก็คือ ปีกก็ไม่ไม่อกเง่าเท่ากันครับ แล้วก็ ไม่อกด้านบนช่วงปีกบนก็เริ่มก็ใหญ่ครับแล้วก็ไล่เรียวลงมาเลยจนถึงปลายเข็มนะครับ ส่วนหัวก็เฮ็ด ให้มันแข็งช่วงปีกบนแล้วก็ เริ่มเรียวไปพอที่จะ โค้ง ให้หัวงอนตรงกลางครับ ได้ตามตามใจชอบครับแต่ว่าต้องแข็งด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะโค้งแบบ อ่อนๆกับไว้ด้วยครับหัว จุฬาภาคกลางครับ ต้องแข็งครับ น้ำหนักก็จะพอดีนะครับ ขากบก็เอาสามส่วน สามส่วนของ ไม้อกแหละครับ มาพอดีเป๊ะครับ ตรงนั้นก็ขึ้นอยู่กับช่างจะทำยังไงก็อยู่ที่ความพอใจการมัด ขากบมัดสุ่ม จุดมัดสุ่มขากบก็แล้วแต่มักนะครับ มักอ้ามักแคบแล้วแต่ได้หมดแล้วครับผม สำหรับผมโบฟิกนะครับแต่สูตรของผมนี่ก็จะมีสูตรอีก เว่าให้แบบมีจินตนาการของแต่ละสร้างเฮ็ดไปได้หมดนะครับ ว่าวภาคกลางเป็นว่าวต้นแบบ ของการทำว่าวและ ทุกๆอย่างนะครับที่ผมเอามาทำครับก็ ปรับ จากว่าวภาคกลางมาใช้นะครับ มาใช้ในว่าวอีสานนะครับ หรือว่าวต่างๆที่ผม ทำนะครับก็เอา สูตรของภาคกลางมาใช้นะครับเป็น เป็นตัวหลักเลยนะครับ สุดยอดแล้วครับว่าวภาคกลางก็เป็นว่าวที่แบบว่า สุดยอดของประเทศไทยแล้วเนาะครับ ก็ปล่อยเหรียญทั้งสี่แล้วครับ ร่มดีครับก็ปล่อยเหรียญไปเรื่อยนะครับ เอาลงครับ เอาลงมาครับไป เชือกหลุดมือ โอเคครับ เดี๋ยว เชือกมัดก่อน ตัวนั้นลงเชือกหลุดมือสร้างเนาะครับ ให้ดึงมาว่าท่านครับเบาลงก่อน พลาดไปนิดนึงครับการเอาลงครับเชือกหลุดมือครับ เอาซ้ายไปซ้ายซ้ายมาหลุดมือ โอเคนะครับผม คลิปนี้กะมาลองว่าวจุฬาภาคกลางส่วน สี่บวกนะครับ เรียบร้อยนะครับสมบูรณ์แบบ รอแต่ส่งลูกค้านะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เขานะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม